ตอนอยู่บนรถเนี่ยคุยอะไรกับพ่อบ้างครับก็เยอะค่ะคุยทุกเรื่องเลยแต่บางทีก um ็ชอบบนเรื่องนูนนี่นั่นให้พ่อฟังค่ะบนหลายเรื่องเลยคุยกันตลอดทางเลยอะค่ะอ๋ออ๋อค่ะเหมือนท่านค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คุยเรื่องที่โรงเรียนแล้วก็เรื่องเพื่อนเรื่องเรียนเป็นไงบ้างลูกที่โรงเรียนน่ะก็ดี และเพื่อนที่โรงเรียนล่ะก็ดีหมดแหละใช่ไหมใช่ผมก็คุยเรื่องเรียนนะครับผมก็เรื่องรักของผมแล้วพี่ใกล้สอบแล้วนะอ่านหนังสือบ้างหรือยังผมก็ชอบแกงพ่อพี่เล่นกันสนุกสนกเนี้ยผมพ่อจะถามอะไรนักหนาครับถามทุกวันไม่เบื่อบ้างเหรอ ก็คุยได้ทุกเรื่องนะคะและหนูก็ชอบพูดคุยเล่นกันด้วยค่ะพ่อทำไมมารับใช้ายเงี้ยหนูชอบชวนคุณพ่อ้องเพลงกับเต้นในรถบ่อยๆค่ะครั้งหนึ่งเคยร้องไห้หนักมากเพราะทารักแฟนคนแรกแต่ก็ได้พ่อนี่ล่ะค่ะคอยปลอบแล้วก็ให้กำลังใจแล้วแฟนล่ะยังคบอยู่หรือเปล่า ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของหนูปะหนูจะคบใครก็เรื่องของหนูพ่อไม่ต้องยุ่งสักเรื่องอะ่ะพ่อจะถามอะไรหนูนักหนานเนี่ยถามได้ทุกวี่ทุกวันเป็นโมเมนต์ที่โอเคสุดๆเลยอะคะ่ะก็ลงจากรถเลยนะพี่ล่าสุดเลยผมบอกพ่อว่าในเรื่องเงินที่ผมขอไปตั้งนานแล้วพ่อได้ไหมเนี่ยครับ